สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 96 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะฝากพี่ๆ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะพี่ไลน์ ID นะคะ bbiw999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะพี่นะมีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะ ขอเน้นย้ำ สำหรับพี่ๆ FC นะคะ ปลายทางนะคะ ขอเน้นย้ำนิดนึงนะคะ พี่ขอคนพร้อมรับนะคะ พี่ขอคนพร้อมรับนะคะ ดูแล้วชอบถูกใจพร้อมเมื่อไหร่ก็คอยทักมาเนาะ ดูแล้วชอบยังไงก็ ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ พี่ขอคนพร้อมรับนะคะ เน้นย้ำนิดนึงเนาะขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ สำหรับโอนเราก็ยินดีนะคะ พี่โอนไวส่งไวเช่นเดิมนะคะ ได้รับของ 100% แน่นอนนะคะ พี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีพระค่อนข้างหลากหลายนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมได้สะสมกันอีกเช่นเดิมนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ พี่องค์แรกเลยละกันเนาะอันนี้เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะพี่นะนี่สภาพเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ พี่เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ นี่ เขาเรียกว่าคราบอะไรนะพี่นี่ เห็นชัดเจนเลยนะคะ สภาพ มันจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะ ด้านหลังเป็นรางปืนแบบนี้เลยนะพี่นะ พี่ดูนะคะนี่เนื้อจัดๆมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ขอเน้นย้ำนะคะ พี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ดู EP ให้ถูกนะคะ พี่สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 96 นะคะEP ที่ 96 นะคะ สนใจองค์ไหนก็ แคปรูปแล้วทักมาหรือโทรมาสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่ๆ FC ที่เข้ามาชมนะคะ องค์นี้เป็นพระ หล่อโบราณนะพี่นะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเนียมนะคะ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานนะคะอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นหล่อโบราณเก่าๆนะคะ สภาพใช้นะพี่ เป็นหล่อโบราณสภาพใช้งานมานะคะ นี่พี่ดูหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะนี่ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะเป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะ เป็นพิมพ์พระประธานนะคะใต้ก้นเป็นแบบนี้นะพี่นะนี่ใต้ก้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ องค์ต่อไปอันนี้เป็นแร่บางไผ่นะคะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะ นี่ผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ผิวเก่าๆแบบนี้เลยปิดตาแร่บางไผ่นะคะสภาพ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะสนใจยังไงเนาะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะโทรมานะคะพี่สายด่วนสายตรงนะคะบอก EP นะคะ EP ที่96นะคะ EP นี้นะคะ สนใจองค์ไหนก็โทรมาได้เลยนะคะพี่ ราคาแบ่งปันนะคะต่อรองกันได้นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตาสายใต้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ เป็นพระปิดตาสายใต้นะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ปิดตาสายใต้นะคะเป็นพระปิดตาสายใต้นะพี่นะเนื้อทองแดงนะคะสภาพมันๆนะคะพี่ นี่สภาพจะจัดแบบนี้เลยเนาะ องค์ต่อไปนะคะนี้เป็นเสือหลวงพ่อวงนะพี่นะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ เป็นเสือหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายเนาะ รอยยงรอยยันลึกๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ชัดเจนนะคะคมชัดนะคะรอยจงรอยจานนะคะชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ เสือหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามา ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ช่องทางการติดต่อของเราไลน์ ID นะคะ กดลิงก์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะพี่กดลิงก์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะตามใต้คอมเมนต์นะคะจะมีลิงก์อยู่นะคะกดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยหรือแอดไลน์นะคะพี่ ไลน์ ID ของเรานะคะ bbiw999 นะคะ หรือโทรมาได้เลยนะคะพี่สายด่วนสายตรงนะคะโทรมาหาได้เลยนะคะพี่ เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะช่องทางการติดต่อของเรานะคะชัดเจนนะคะมีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะพี่นะขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอยู่ในกระเช้าเก่าๆนะคะ ผิวนี่สวยจัดแบบนี้เลยนะพี่นะผิวนี่สง่าแบบ สะท้อนแสงแบบนี้เลยนะคะผิว อยู่ในกระเช้าเก่าๆนะคะพี่นี่สภาพกระเช้าไม่ได้ทำมาเมื่อวานนี้นะคะ กระเช้าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ใต้ก้นนะคะใต้ก้น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นสมเด็จนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จเก่าวัดระฆังนะคะพี่เนื้อหานี่มวลสารชัดเจนนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะคะนี่ คราบฟองเต้าหู้นะคะชัดเจนนะพี่ สภาพสวยมากนะคะองค์นี้นี่เก่าเก็บนะคะมวลสารชัดเจนมากนะพี่นี่ สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่าวัดระฆังนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็น เหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะมีรอยจานทางด้านหลังนะคะนี่ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกนะคะพี่ เหรียญหล่อโบราณเก่านะคะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะนี่ เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะคะด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกนะคะพี่ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะใต้ก้นนะพี่นะใต้ก้นนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามา ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะเพื่อความชัดเจนนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อทาวัดพเนียนแตกนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะปี2486นะพี่นะเหรียญนี้นะคะ สภาพเหรียญสวยคมชัดนะคะพี่สภาพเหรียญสวยคมชัดเลยเนาะ สวยคมชัดแบบนี้เลยใบหน้าใบตา ชัดเจนนะคะใบหน้าใบตาชัดเจน เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ องค์ต่อไปนะพี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะพี่นะ สภาพ สวยแบบนี้เลยนะคะ พี่มี นี่ลองตรงนี้มันจะมีรอย บิ่นอยู่นิดนึงนะคะนี่ มีรอยบิ่นอยู่นิดนึงนะคะ ตามกาลเวลาเนาะ เป็นพระ สมเด็จนะคะ บางขุนพรหมนะคะ พี่เป็นพิมพ์เส้นได้นะคะ พิมพ์นี้ สภาพสวยนะคะ พี่สภาพสวยเลยนะคะ สภาพสวยเลย องค์ต่อไปกันเลยนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะพี่อันนี้เป็นพระซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ ด้านข้างมีกระหนกนะคะพี่ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เนื้อดินแห้งๆนะคะ พี่นี่ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเลยนะพี่ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหล่อโบราณนะคะพี่ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะคะ สภาพเก่าเก็บนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดโพไซทองนะคะ สภาพเก่าเก็บเนาะ สภาพเก่าเก็บเลย ใต้ก้นมีอุดแบบนี้นะคะพี่ ใต้ก้นนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะคะ สนใจยังไงนะคะ พี่ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ วัดสวนขันรุ่นแรกนะคะ รุ่นหนึ่งนะพี่นะ ใบหน้าใบตาคมชัดสวยสมบูรณ์นะคะ พี่นี่ ใบหน้าใบตาสวยคมชัดสมบูรณ์นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ พี่รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ สภาพเก่าเก็บนะคะ เหรียญนี้นะคะ ใบหน้าใบตาคมชัดเลยนะคะ พี่ องค์ต่อไปกันเลยเนาะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ พี่เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาหล่อโบราณเก่าๆนะคะ หากุเอาเองเนาะพี่หากุเอาเองนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกัน เป็นเหรียญเสมานะพี่นะ เป็นเหรียญเสมานะคะ สภาพเก่าเก็บนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เหรียญสภาพยังสวยอยู่นะคะพี่ยังคมชัดสวยสมบูรณ์นะคะเหรียญนี้เหรียญเสมาไม่ทราบที่นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเนาะ องค์นี้เป็นพ่อปานนะคะ เป็นพ่อปานทรงครุฑนะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อปานทรงครุฑนะคะอันนี้นั่งครุฑนะคะ สภาพเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามานะคะพี่ ราคาแบ่งปันนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อแก้วนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆอยู่ในเลี่ยมโบราณนะคะ ด้านหลังเป็นนี่ด้านหลังนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อแก้วนะคะเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามานะคะ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิม องค์นี้เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะคะพี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ใบหน้าใบตายังคมชัดนะคะ สวยสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่แต่กิ่งไม่ดัง กิ่งไม่ดังนะคะองค์นี้กิ่งไม่ดัง เป็นพระกิ่ง ไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่นะหากู้เอาเองเนาะ เป็นพระกิ่งเก่านะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระชัยนะคะอันนี้ เป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะลงชาติลงทองเก่านะคะพี่ ลงชาติออกสีแดงแบบนี้เลยชัดเจนเลยนะพี่นะ ลงชาติลงทองมาชัดเจนเลยนะพี่นะพระชัยหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะพี่นะลงชาติลงทองมานะคะองค์นี้ สภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดิม องค์ต่อไปกันเลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆสภาพเนื้อนี่มันๆจัดๆแบบนี้เลยนะพี่ เนื้อมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนเหรียญใบเสมานะคะพี่เหรียญใบเสมานะคะ สภาพใช้นะคะด้านหลังนะคะออกลางๆเนาะ ออกลางๆนะคะด้านหลัง เป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะสภาพนี่ จัดๆมันฉ่ำๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะพี่นะองค์นี้นะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะพี่ ผิวเก่งๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ ผิวเก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ชัดเจนเลยนะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะตรงปกไม่จกตานะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะพี่ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะนี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะสนใจยังไงก็ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ รายละเอียดอยู่ทางด้านล่างนะคะพี่สนใจองค์ไหนนะคะ บอก EP ให้ถูกนะคะพี่ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะแอดไลน์นะคะขอชมรูปเพิ่มเติม กันได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าสภาพสวยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะนี่ รูปหล่อโบราณนะคะสภาพสวยนะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อเดิมๆนะคะพี่เนื้อเดิมๆเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ องค์ต่อไปอันนี้เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณสภาพเก่าๆนะคะพี่หลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ สภาพสวยนะพี่องค์นี้สภาพสวยเลย สภาพสวยเลยนะคะเหรียญนี้เหรียญหล่อโบราณด้วยหลวงพ่อจั่นวัดบางมอน องค์ต่อไปเนาะอันนี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะลงรัก เก่าๆเดิมๆนะคะพี่นี่ สมเด็จเก่าๆนะคะผิวเก่งๆนะคะ ผิวเก่งๆเลยนะพี่นะผิวเก่งๆเลยนะคะสมเด็จเก่าๆนะคะสภาพเก่าแก่งนะคะน่าเก็บ องค์ต่อไปนะคะนี่เป็น พระลพบุรีนะคะเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะนี่เนื้อชิน สนิมแดงนะคะชัดเจนนะคะนี่ชัดเจนเลยคราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะพี่ ผิวมันจัดๆนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลัง พระลพบุรีเนื้อชินสนิมแดงนะคะสนใจยังไงก็ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะใบหน้าใบตาคมชัดนะพี่สวยสมบูรณ์นะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญนิยมนะคะพี่เป็นเหรียญนิยม ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะสวยคมชัดนะคะ องค์ต่อไปอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะพี่นะ นี่ใบหน้าใบตาคมชัดนะคะ ใบหน้าใบตาคมชัดด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันอักษรอักขระ คมชัดนะคะพระครูกรุณาวิหารีนะคะ วัดกิ่งแก้วนะพี่นะนี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่นะหลังยันนะคะปี21นะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นี่ เป็นเหรียญสภาพสวยๆเลย เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะหลังยันนะพี่นะเส้นสายลายยันยังคมชัดนะคะพี่สวยสมบูรณ์นะคะปี21นะพี่นะ ปี21นะคะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เหมือนเหรียญใบเหมือนเหรียญ เสมาเนาะ เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะปี12นะพี่ นี่ใบหน้าใบตานะคะสภาพเหรียญสวยคมชัดนะคะพี่ สวยสมบูรณ์เลยนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะนี่ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณใบพุทราหลวงพ่อเงินนะคะพี่ เป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่ใบพุทราหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่ อันนี้เป็นพระรอดนะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีเลยนะพี่นะพระรอดเนื้อดินนะคะนี่เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยเนาะ อยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะพี่นี่ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพระรอดกุมหาวันนะคะ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพดินนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นปิดตานะพี่นะองค์นี้ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อมีดกระพัดนะคะ สีออกเขียวอม ออกทองทองนะคะออกทองทองอมเขียวเขียวนะพี่นะมีรอยจานลางๆนะคะด้านหลัง เป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะ นี่พ่อทับวัดอนงนะคะปิดตานะคะเนื้อเมฆพัดนะพี่องค์นี้นะคะ สภาพสวยเลย องค์ต่อไปนะคะองค์สุดท้ายนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะวัดบ้านทวนนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพ สวยแล้วกันเนาะนี่ใบหน้าใบตายังคมชัดอยู่นะพี่นะ ใบหน้าใบตายังคมชัดสวยสมบูรณ์อยู่นะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะด้านหลังนะพี่นะ อักษรอักขระคมชัดอยู่นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะพี่นะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถาม ขอชมรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้ทางไลน์นะคะเพื่อความชัดเจนและตรงไปตรงมานะคะ ฝากพี่ๆ FC นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ